สวัสดีครับเพื่อนๆผมเดียร์อุทัยนะครับวันนี้จะให้เพื่อนๆได้ชมพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูที่พิมพ์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ แล้วก็มีการ ตัดขอบนะครับตัดมาที่ประมาณ ไหล่ทางซ้ายครับแต่เนื่องจากขอบทำไมครับขอบไม่ค่อยชัดมากครับ เพื่อสังเกตที่ซุ้มนะครับ องค์นี้มาซุ้มใหญ่มากเลยครับซุ้มหนานะครับ ซุ้มหนาครับ ซุ้มเป็นเส้นขนมจีนนะครับ ซุ้มหนาครับ แล้วก็มีการม้วนที่ ตรงซุ้มด้วยนะครับ นี่ครับ ซุ้มก็จะม้วนๆนิดนึงครับ เนื่องจากสมเด็จวัดระฆังเป็นพระที่ตัด จากด้านหน้าไปด้านหลังใช่ไหมครับเพื่อนๆดังนั้นองค์นี้ที่มาก็มีการตัดนะครับตัด แต่ว่าตัดไม่เต็มใบมีดนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูที่ทางด้านหลังครับหลังองค์พระ ตัดไม่เต็มต่อครับ ตัดแล้วก็ดึงเลยครับ ครับ เพื่อนลองดูพิมพ์ดูนะครับ ลองดูที่พระพักตร์ครับลองดูหน้าครับ แล้วก็ไหล่ซ้ายสูงกว่าไหล่ขวานะครับ ตามพิมพ์ครับแล้วตรงแขนมีรอยจุดนิดนึงนะครับแขนศอกซ้ายครับ เข่าซ้ายยกขึ้นครับยกสูงกว่าเข่าขวาครับ ครับ แล้วก็ ฐานที่สองก็จะคมนะครับเป็นฐานสิงห์ครับ ฐานสิงห์จะคม ก็ลองดูนะครับ ความคมนะครับ ทำจริงก็จะคมครับ นี่เนื้อมาแห้งมากเลยนะครับ แห้งเก่า จะสังเกตพระสมเด็จถ้า มีอายุก็มักจะ มันจะมีความแห้งนะครับ แล้วก็เส้นก็จะม้วนนิดๆนะครับ เส้นซุ้มครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังเนื่องจากมีการ ตัดต่อไม่เต็มใบนะครับแล้วก็มีการดึงเนื้อออกไปทำให้ขอบ พระสมเด็จมีอะไรครับมีการเป็นรอยๆครับรอยที่ขอบครับเพื่อนๆ นี่เป็นกรณีที่ไม่เต็มนะครับตัดไม่เต็มครับ อาจารย์ก็บอก ตัดต่อไม่เต็มครับ ทำให้มีการดึงเนื้อออกไปครับ พอดึงก็เกิดรอยครับ รอยปีดที่ขอบอันนี้เป็นธรรมชาติของ ลักษณะที่ตัดไม่เต็มครับ แล้วก็มีการหลุดของมวลสารด้วยนะครับ มีการหลุดตรงนี้ เป็นจุดๆๆนะครับเป็นมวลสารหลุดนะครับ ทำให้เป็นเหมือนคล้ายๆรูเข็ม ลองส่องให้ใกล้ๆนะครับ อย่างเนื้อมีรอยยุบนะครับ เนื้อไม่เรียบครับ เพื่อนสังเกต ตรงนี้นะครับ สีส้มๆมาเป็นพระตาม ประวัติจะมีใส่ผสม พระซุ้มกอไปด้วยใช่ไหมครับอันนี้สีส้มๆครับ เป็นเนื้อซุ้มกอครับ เป็นพระกำแพง แต่ถ้าสีเห็นสีอิฐใหม่ๆนี่น่าจะ ล้อพิมพ์มาครับอันนี้เป็นสีส้มๆครับ จะมีผงพระกำแพง มีรอยยุบตัวนะครับ อันนี้เป็นมวลสารไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกันนะ มีการยุบตัวครับ แล้วตรงนี้มีเศษฝากำแพงด้วยนะครับนั่นตรงเนี้ย นะส้มๆครับ มีการตัดต่อนะครับ รอยต่อครับเพื่อนๆ ดูที่ขอบนะครับ เขาก็ตัดแต่เขาตัดไม่เต็มครับ แล้วก็เห็นไหมครับว่าตัดไม่เต็ม รอยตก พอพระมีอายุก็จะมีการหดครับข้างใน ขอบครับเป็นเหมือนอุโมงค์ครับเพื่อนๆนะพระมีอายุ นะครับ อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จองค์หนึ่งนะครับที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ แล้วก็พิมพ์ตำหนิ ต่างๆครับไปทางสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกด Subscribe ครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมเดียอุทัยนะครับ ครับยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่มากดติดตามแล้วก็มารับชมเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีพระสวยๆเพื่อนชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ ผมเดียอุทัยครับ